สวัสดีครับ มีคนสงสัยว่าทำอย่างไรปลูกว่านสี่ทิศ แล้วให้ออกดอก ขออธิบายดังนี้นะครับ เมื่อเราซื้อหัวพันธุ์ว่านสี่ทิศมาปลูก ว่านสี่ทิศเหล่านี้ บริษัทส่วนใหญ่มักได้บังคับ หัวว่าน ให้มีตาดอกมาแล้ว เมื่อนำมาปลูกไม่นานประมาณไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์ ว่านสี่ทิศก็จะแทงช่อดอกและบานให้เราได้ชมความสวยงามของว่านชนิดนั้นๆ แต่หลังจากที่ดอกโรยราไปแล้ว ผู้ปลูกส่วนมากไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรกับว่านสี่ทิศดี จึงเลี้ยงแบบผิดๆถูกๆ บางท่านก็เข้าใจผิด นำหัวพันธุ์ไปแช่ตู้เย็นหวังให้มีดอกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดวิธีนะครับ บางท่าน ก็ไม่ทราบว่า จะเตรียมดินและส่วนผสมให้เหมาะกับต้นว่านอย่างไร ในคลิปนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ โดย เมื่อว่านสี่ทิศหมดดอก เราสิ่งแรกที่ควรจะต้องรีบดำเนินการก็คือบำรุงต้นบำรุงหัว นะครับ เพื่อให้แตกใบแล้วก็แตกรากอย่างรวดเร็ว เพื่อหาสารอาหารอย่างไว ในการทดแทน อาหารในหัวพันธุ์ที่ใช้ไปในการออกดอก ดังนั้นเครื่องปลูกที่ใช้ จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จะต้องประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุสูง เครื่องปลูกที่ใช้ เราจะใช้ ดิน หมักใบก้ามปูละเอียด หนึ่งส่วนผสมกับแกบขาว หรือแกบดิบหนึ่งส่วน ผสมกับกาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน และมี ผสมปุ๋ยออสโมโคสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ วัตถุสูง เช่นมูลวัวแห้ง มูลไส้เดือน มูลค้างคาว ประเภทนี้นะครับ ก็ผสมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน และถ้ามีดินภูเขาไฟ ก็นำดินภูเขาไฟอย่างเอา จะมีหลายไซส์หลายเบอร์ แต่เราใช้ ขนาด แบบ เม็ดถั่วเขียวนะครับ ขนาดเม็ดถั่วเขียวเม็ดเล็กๆ เอามาผสมลงไปเพื่อให้เกิดความคลุกเคล้าให้เกิด ส่วนผสมโปร่ง เวลารดน้ำก็น้ำก็จะได้ไหลผ่าน การ ไม่ไม่ขังในกระถางนะครับจะส่งผลดีต่อว่านสี่ทิศเมื่อว่าน แตกรากนะครับเขาจะแตกรากได้ ได้ดีแล้วก็ดูดสารอาหารต่างๆไปใช้ว่านสี่ทิศเนี่ยจะชอบ พวกอินทรีย์วัตถุสูงมากนะครับจะทำให้ต้นว่านเนี่ยเจริญเติบโตได้ งามนะครับ สำหรับสูตร ทางใบของว่านสี่ทิศที่ใช้ก็จะใช้ สูตรเสมอก็คือสูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้ครับ หรือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ โดยจะทำการรดเดือนละครั้ง การผสมปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะครับ ก่อนที่จะรดปุ๋ย ควรรดน้ำต้นไม้ลงไปก่อนเพื่อให้น้ำนะครับไปจับตามใบ เวลาที่เราลดปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็จะได้ไปจับอยู่ตามต้นไม้แล้วก็ควรที่จะลด ให้ชุ่มนะครับ ตามต้นว่านสี่ทิศ ในการรดปุ๋ยนะครับควรรดในเวลาเช้าที่มีแสงแดดอ่อนๆเพื่อพืชจะได้นำปุ๋ยที่เราลดไปเนี่ยไปใช้ในการสังเคราะห์แสงและ ไปใช้ประโยชน์ในการสร้าง ใบ ในการสร้างต้นอะไรต่อไป หลังจากที่ ว่านสี่ทิศ ได้รับปุ๋ยทางใบ ได้ประมาณหกเดือนแล้ว ในอีกสามเดือน ถัดมา ต่อมาให้เปลี่ยนสูตรปุ๋ยครับ ตอนนี้เราจะมาบำรุงหัว หกเดือนแรกเราบำรุงใบ สามเดือนถัดมาจะบำรุงหัว ก็จะใช้สูตรปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบหก นะครับโดยจะรดเดือนละครั้ง ออพอ ครบกำหนดสามเดือนหัวพันธุ์ก็จะโตเต็มที่ จึงเริ่มงดน้ำจนใบเหลืองและเหี่ยว นะครับช่วงนี้ หัวพันธุ์ก็จะดูดสารอาหารจากใบ ลงไปสู่หัว ตอนนี้เราก็ตัด ใบที่เหลืองและเหี่ยวทิ้งแล้วก็ขุดหัวขึ้นมาทำความสะอาดแช่น้ำยากันรา นะครับ ผึ่งให้แห้งสัก สองสาม วัน เรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน ออพอครบกำหนด ก็นำออกจากตู้เย็นลงปลูก ในกระถางปลูก รดน้ำวันละครั้งภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ช่อดอกก็จะแทงออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ มีสิ่งที่ควรจะ ต้องระลึกไว้ก็คือ การแช่เย็น จะช่วยให้การพักตัวของว่านสี่ทิศทุกสายพันธุ์ได้พักผ่อนเต็มที่พร้อม ที่จะสร้างตาดอก แต่การงดน้ำ แล้วไม่แช่เย็น ก็ทำได้ครับแต่จากประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ผม ได้ผ่านมาพบว่าว่านสี่ทิศบางสายพันธุ์ ก็ออกดอก บางสายพันธุ์ก็ไม่ออกดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้น ที่ให้ท่านก็ลองไปปรับใช้ดู ได้ผลเป็นประการใด ก็มาเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ได้ติดตามคลิปของผมมีอะไรสอบถามมาได้ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขอขอบคุณที่ได้รับชม และติดตามกันครับสวัสดีครับ